มูลนิธิครอบครัวพอเพียงจัดโครงการ ก้าวตาม 9 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2563 ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
กิจกรรมถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั่งสงบนิ่งเป็นเวลา 9 นาทีและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีบริเวณด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเป็นกิจกรรมที่ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ตั้งใจร่วมกันเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม 2563 โครงการ ก้าวตาม 9 ของมูลนิธิครอบครัวพอเพียงและภาคีเครือข่ายร่วมกันแสดงเจตนารมณ์สืบสานพระราชปณิธานตามโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจัดขึ้นทุกๆปีทุกคนให้ความสนใจและตั้งใจเข้าร่วมแม้สภาพอากาศจะคลึ้มฟ้าคลึ้มฝนมีฝนตกลงมาโปรยปลายแต่ทุกคนก็ไม่ย่อท้ออยู่จนจบพิธีการสำคัญ น้องๆนักเรียนจากหลายโรงเรียนทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดซึ่งเป็นสมาชิกของมูลนิธิครอบครัวพอเพียงก็มาร่วมงานเป็นจำนวนมากล้วนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปลื้มปิติที่ได้เข้าร่วมโครงการเพราะทุกคนก็รักสถาบันรักในหลวงรัชกาลที่ 9
หนูก็รู้สึกว่าเข้ามาอยู่จุดเนี้ยเราก็ได้ มีแบบทั้งเพื่อนและแบบอะไรต่างๆอะค่ะ
หนูแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ได้อยู่ต่อนะคะเพื่อจะทำกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะแล้วก็เราได้เห็นถึง สิ่งมากมายอะค่ะที่จะสามารถพัฒนาทั้งให้กับโรงเรียนแล้วก็กับสถานที่อื่นๆได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกสนใจแล้วก็วันนี้ก็เลย มาทำกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าเราทุกคนก็รักในหลวงเหมือนกันนะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆค่ะที่แบบ ทุกคน ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อมาที่จุดๆนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้ทำให้หลายคนหวนคิดถึงวันวานเหตุการณ์สำคัญต่างๆพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพระองค์จะทรงอยู่ในความทรงจำของคนไทยทุกคนตลอดไป
เล่าค่ะ เพราะว่าตอนเข้ากราบจะมาด้วยกันตลอด ทั้งหมดแม่มากับลูกในประมาณ 37 ครั้ง ค่ะ ทำงานเสร็จตอนเย็นๆก็พากันมา ทุกอาทิตย์ค่ะ แล้วก็สลับบ้าง มาด้วยกันกับเขาตลอดค่ะ ถ้าคุณแม่ทราบข่าวจะมาตลอดค่ะ เพราะว่าจะมี ประธานของมูลนิธิ Fight for All ค่ะเขาจะแจ้งพอแจ้งกลุ่มคนพิการ เราทราบ ก็จะลงทะเบียนมาด้วยตลอดเลยค่ะจะไปจุดไหน ที่นี่หรือที่จุดต่างๆเป็นตามมูลนิธิอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปร่วมกิจกรรมค่ะ คิดถึงค่ะ <laughs> คิดถึงมากค่ะ
คณะกรรมการมูลนิธิครอบครัวพอเพียงจึงเห็นพ้องกันว่าเราน่าจะจัดพิธีน้อมรำลึก ถึงพระองค์ท่าน เราจึงจัดวันนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เชิญเครือข่าย เฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ที่มาไกลสุดก็สุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็นักเรียนก็มากันเองนะคะ กับคุณครูนะคะ แล้วก็ในส่วนที่มากันนี้ที่จำนวนเยอะก็เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็นักเรียนในเครือข่ายนะคะ นักเรียนจากโรงเรียนดาวซินโดรม ในกลุ่มของดาวซินโดรม กลุ่มของผู้พิการก็มาร่วมกัน 15 ปีที่เราดำเนินงานมานี้ ก็บอกว่าจะยังคงรัก ภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และยังคงเชื่อมั่นในหลักคำสอนของพระองค์ท่าน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจะช่วยทำให้ประชาชนทั้งแผ่นดิน สามารถมีกินมีใช้และพึ่งพาตนเองได้อย่างเป็นสุข
ปัจจุบันมูลนิธิครอบครัวพอเพียงมีสมาชิก 5 ล้านคนทั่วประเทศ ยังคงพร้อมดำเนินงาน เพื่อสืบสานงานตามแนวทางพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง สร้างความรักและความสามัคคีให้เกิดขึ้น ทำคุณประโยชน์แก่ชาติและบ้านเมืองสืบต่อไป
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาติดตามสภาพอากาศบ้านเรากันบ้างค่ะ